พระภาคเจ้า เราโอกาสดีที่ ในช่วงเช้านี้คนยังไม่เยอะ เนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มทยอยมาเรามาจองจับจองก่อน เราก็จะได้สวดในที่สถานที่ใกล้ๆกับ ที่ท่านประทับก็คือในสถานที่ตรงนี้ สิ่งที่สำคัญในวัดเชตวันมหาวิหารเนี่ยนะคุณโยมเนาะที่เราได้เดินทางมานี่ ในบริเวณนี้เป็นสถานที่ที่มีรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ เหล่าพระอรหันต์นะบริเวณของวัดเชตวันเยอะมาก สมัยก่อนล้วนแต่มีพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราจะเจริญรอยตามพระบาทขององค์พระศาสดาแล้วก็เจริญรอย ตาม เหล่าพระอรหันต์นะ เรา มาถึงที่นี้เราก็ จงภูมิใจในส่วนที่เราได้เดินทางมาเข้าเฝ้าแล้วก็อยู่ใกล้ที่สุดในสถานที่ที่พระองค์นั้นได้จำพรรษาที่นี่ถึง19พรรษา แล้วก็มีพระสูตรมากมายในพระไตรปิฎกนั้นถึง800กว่าสูตรนะที่เกิดขึ้นในสถานที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญในเมืองสาวัตถีในสมัยนั้นนะ ก็เลย จะได้พาญาติโยมนั้น ทำวัดสวดมนต์ในช่วงเช้า ญาติโยมก็ตั้งใจนะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวคณะอื่นนะรถมา2 คันแล้วใช่ไหม เรามาก่อนเราสวดก่อนจะได้นั่งบำเพ็ญภาวนาไปด้วยนะคุณโยมเนาะ จะได้ทำจิตใจให้สงบแล้วก็ ทำจิตภาวนาเอาเมื่อพร้อมแล้ว กราบ โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอโรติเต หิอภิปูสยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขสาป การภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคมนการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมะเส
โย โส ตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรัมมกัง สัสสมณพรหมณิงปะสังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกตวะปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ
Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se.
Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi.
Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se.
Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi.